กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านเด้อที่เข้ารับชมช่องน้องคำพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังเหลือแต่ข้าวเขียวพี่น้อง เสียงใดแฮงอันนี้ สบายดีพี่น้อง เอาไปเบิ่งปะ มาพี่ละมาพี่เนย มามาเลย เอาสิไปเบิ่งเขาเจ้าปั่นข้าว ตอนนี้ก็ ปบไอคิวออกมาหน้าพี่น้องเอ้ยมาพี่ลูกปบไอคิวออกมาหน้าตอนนี้กำลังนึ่งข้าวให้ ซุมเพิ่นนั่นที่คนปั่นข้าวกินข้าวเนาะ สบายดีปะลุงเนี่ยลูก ไปไหม อันนี้ก็ให้ ย่านรถปั่นข้าวปะจ้าให้นี่ ไอคิวก็บ่สบายนอนอยู่เฮือนบ่ ไอคิวกันนะ มีแต่ไข่พี่น้องเอ้ยตกมาปีนี้จะมามีแต่ไข่แท้ มีแต่ไข่ สบายดีปะลุงแม่ เราเป็นหยังเราเป็นหยังสิหายนะ ฮะ สบายดีปะลุงไว้ไว้ใครอยากกินขนมนะ อืมสวัสดีปะลุง ปะหาไปเบิ่งปุ๊ปะรถปั่นขาวอยู่พุ่นเนาะ ตอนนี้ก็ยังเหลือแต่ข้าวเคี้ยวสี่ให้แล้วก็น้องคำก็จะได้เมื่อบ้านพี่น้องเอ้ย สิได้เมื่อบ้านบ่หรือว่าสิมาเฮ็ดอัน ปลูกหมักแตงหมักถั่วก่อนกลับบ้านบ่หรือแนวใดถ้าเบิ่งพี่น้องผลงาน จักสิเป็นแนวใด จอนนี้ให้พอไอคิวกวยไอคิวถ่ายอยู่เฮือน เขาเจ้าปั่นเขามือน้องคำก็สิสั่นๆนี่ก็ขอโทษนำหลายๆเด้อกล้องกับพี่น้องเอ้ย พุบพับพุบพับพุบพับอยู่สิได้เซ็ตแล้วแหละ กล้องก็ได้ โทรศัพท์ก็เทื่อแต่นั่นอิหยังพี่น้อง จะคือแบบอัน จะคือแบบโทรทัศน์ขาวดำแบบมันบ่มีภาพพี่น้องเอ้ยมันพึบแล้วก็ดับไปเลย พี่น้องเอ้ย ซื้อมานี่ก็ได้ปีหนึ่งแล้วเด้นี่ สิตายแล้วสงสัย ไปไปเบิ่งอันไปไปเบิ่งภาษาอำอยู่พุ่นบ่ พอเลยน้องนายก็ยันอยู่พุ่นแหละ ไปเลยไป ยังบ่ทันละเสลยดอกว่าได้จักสอบพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮาใส่เป็นกระสอบแล้วเฮาก็ยังมาถอนออกเป็นสอบเป็นสอบหั้นนะมันล้นเกินแล้วก็มัดบ่ได้ แดดแดดมื้อนี้นะ แดดแห้งหลาย ปลูกหมักถั่วหมักแตงมันก็สิบ่ตายบ่แดดแบบสิเนาะ แดดแห้งอีหลี แดดแห้งอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้เต็มเลยเพื่องเต็มโดมเพื่องพ่อใหญ่จ่อยพอดีเต็ม ปีหน้านี่จักว่าสิกุ้มกินอยู่บ่จักหรืออะไร เนาะ ปีหน้าสิกุ้มกินอยู่บ่หรืออะไรแหล้วปีหน้า รอบท้ายพี่น้องเอ้ยยังเหลือสี่ให้แต่ว่าเป็นข้าวเจ้า อันนี้ปั่นข้าวข้าวเหนียว สิเบิดเลยเด้นี่เนาะ คือเพิ่นยกข้าว ปูพ่อใหญ่จ้อยอยู่เทิงปูพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่จ้อยอยู่เทิงบ่ ไปถ่ายอยู่ห้องบ่ไว้ ไปถ่ายอยู่ห้องพี่ แจ็คจะได้แจ็คสอบพี่น้องเอ้ยถ่าเบิ่งนำกันเด้อ ยังบ่ได้เสลยตอนจบ ยังเสียนอยู่ดอกพี่น้อง อันนี้คือบ่อนบ่อนพังไสแห่ไอคิว วางนี่แหละพ่อใหญ่จ่อยมาพัง พังไสแห่ไอคิวตอนคลอดเพิ่นแรกๆ ตอนนี้เนาะ ก่อนสิเบิดเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังอ่ะคนขี่ล้านขึ้น ขึ้นไปปั่น พ่อใหญ่จ่อยอยู่เทิงบ่ เพิ่นลงมาเลย ป้า ป้าเต็มนะพ่อน่ะเนาะ อืมไปกระบะเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไม่เพิ่นกวดกะคักกะเนาะ เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย จักสิได้จักสอบนะพ่อ เพิ่นเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ยในว่างนี่บ่เจ็บพังอันใช้แหคิวนะ โอ้ อ่า เหือย่อยเหือย่างแล้วมันน่ะคาย ไปเจ้าเพิ่นก็ลงไปหาต้นน้ำพายเลยพี่น้องเอ้ยตากะบาบเพิ่นโอ้ยเนาะ ตากะบาบเพิ่นมุมเมาคันคายอยู่เทิง จักสิได้จักสอบ นี่กำลังนับพี่น้อง
ลงแล้ว
ตอนนี้กำลังนับ นี่เจ้านับเขตสีดำมาถึงเท่านี้
สิบสองสิบสี่
นับด้วยอะไร
แถวเท่าไหร่วะ
เก้า
แถวเท่านั้นวะมั่วเลย
มันยาวไปตั้งปุยเนาะ
สองสี่หก แถวละเก้า
ก็อยู่ห่มพุ่นเอ้ย
นับแถวนี้หมดเลยไหลตัว
ฮะ
ไหลไปไหลต้นแถวสองแถวนี่ไป ไปเขตไม้ไว้นะโมแมน
บ่แม่นแน่น่ะ
เอาค่อยนับเอาสักประมาณเด็กๆเขาเจ็ดสอบ
รวมทั้งเบิดทั้งข่าวนี่มึงหนับไปแล้วบ่
ยังนับแต่ตัวนี้ก่อน
ถ้าเจ็ดสอบ
เออจะกินนับตัวนี้
โอ้ ให้มันนับก่อน
มันไล่ตาแรกสอบ
สิไล่ตายังนี่มึงกระนับท้องแท้นี่ไป แล้วแม่มึงก็มาเอาอันแถวตัวนี้ไป
อืม
แถวตัวนี้มึงก็เอาไม้ขังไว้มึงก็นับส่วนพุ่นส่วนพุ่นแม่นบ่มึงจะเขต
นี่นะแหละตัวบัญชียากยังเฮ้ยตัวนับมาแต่แถวทางตัดแบบเต็งนี่นี่
อืม
พักกันงงเลยพี่น้องเอ้ย
ถ้ายังบ่ลง
นับเข่าก็ได้ เฮานับน่ะให้สนี่เอลสเลยดีกว่า
รูปได้ปีนี้นะท่านผู้ชมเพราะว่าเฮาใส่ปุ๋ยกันหน่อยเนาะใส่ปุ๋ยแค่หกสอบแต่เก่านะสิบสองสอบปุ๋ย
ลุบลุบ อืม อืม
ปีนี้ปุ๋ยแพงก็เลยเอา หกสอบ
อืม
แต่ว่ามันรูปเขาอีแต่แดง
แม่นแม่น
พอเขาอีแต่แดงนะมันเป็นขี้แกบลาย
ดูปุ๊เต็มเลย
มันเป็นพักๆเพราะว่ามันออกย่ำ
นับต่อยกันดู
ย่ำฤดูผลเนาะ
อืม
แต่ว่าแต่ก็บ่เป็นหยังดอกพอเฮาลงทุนนั่น ลงทุนหน่อยเนาะปุ๋ยเฮาบ่หลายปุ๋ย
เฮ็ดพอได้กินเนาะแม่นแม่น
พอได้กินกับพอเพื่อว่าเฮาไปแยกไปหยังออกกับจากซ้ำปีกายพุ่นแหละไป
แม่น แม่นแม่น
ตอนนี้มันยังเต็มสวนโพด
แม่น
บัดเฮาสิมัดเฮากะ
ให้เสนอเฉลยว่าได้จักสอบนี่
ยังบ่เสลยดอกแล้วจังสิเสลย
เอ้า ท่านผู้
สิเสลยตอนเอาขึ้นเหล้าเด้อเฮา
ท่านท่านผู้ชมพังอยู่นี่นะนี่ให้เฉลยแต่ในกระสอบนี่นี่
ร้อยสาวปลายสองร้อยสองร้อยปลาย
พี่น้องอย่าคู่ตอนจบของเขาไอเลียร้อนให้ไปเสลยอยู่ซ่องซะนี่พี่น้องเอ้ยให้ไปหูไปเพื่อเด้อ
แมน แมน
ตอนนี้ร้อยเศร้าไป
แมน
สบายดีพี่น้องร้อยเศร้าหกสอบพี่น้องเอ้ยตอนนี้แต่ว่าเฮายังบ่ได้ตักบ่ได้หยังอันนั้น
เฮาสิไปเสลยอยู่ช่องเฮาเองเนาะยามมาคน
แมนแมน สบายดีพี่น้องพบกันคลิปต่อไป ร้อยยี่สิบหกสอบ
น้ำก็บ่เอาเขาห่มเพิ่นมันฮ้อน